บล็อกเกอร์ชาวจีนที่มีผู้ติดตามหลายล้านคน ได้หายตัวไปอย่างกระทันหัน ไม่ว่าแฟนๆจะเรียกร้องยังไง ก็ไม่มีการอัปเดตอะไรอีกต่อไป ทั้งที่รายได้จากการไลฟ์สดเป็นรายได้ที่คนทั่วไปเทียบไม่ติดเลย แต่เพราะการขายสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานทำให้ต้องโดนแบนจากโลกอินเทอร์เน็ตในประเทศจีน จากการใส่ลิงก์สินค้า ไปจนถึงการปรากฏตัวในรายการกฎหมาย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่ถูกแฟนคลับหันหลังให้ แต่ยังสะท้อนถึงความละอาย ต่อจิตสำนึกของตัวเองด้วย สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือบันทึกพิศวง บล็อกเกอร์ชื่อดังที่มีผู้ติดตามนับล้านคน อ้างว่าไลฟ์สดขายของเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร แต่สิ่งที่ขายกลับเป็นสินค้าปลอมคุณภาพต่ำ ใช้การแสดง โฆษณาชวนเชื่อ และโรงงานที่ไม่ได้มาตรฐาน เพียงเพื่อหวังโกยเงินจากผู้ติดตาม วันนี้เราจะมาเปิดโปงหน้ากากที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการไลฟ์สดเหล่านี้ ที่อ้างว่าช่วยเหลือเกษตรกร แต่แท้จริงแล้วกลับทำร้ายพวกเขาให้ฟังกันค่ะ ย้อนกลับไปวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสอง บล็อกเกอร์ชาวจีนวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ชื่อเจ้าหลิงเอ๋อ ได้โพสต์วิดีโอสั้นๆในอินเทอร์เน็ต ขณะที่เธอกำลังเดินทางไปที่หมู่บ้านกู่โม่ อำเภอเจ้าเจ๋อ พื้นที่เหลียงซาน มณฑลเสฉวน เธอบังเอิญพบกับชายหนุ่มเผ่าอีในท้องถิ่นคนหนึ่ง โดยในภาพ หนุ่มผิวสีแทนผู้ขี้อายคนนี้ ชื่อว่าชีปู้ เขาเป็นคนมีน้ำใจ และยินดีต้อนรับแขก เมื่อเห็นคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้าน เขาจึงทำหน้าที่เจ้าบ้านอย่างเต็มที่ ภายใต้คำเชิญที่จริงใจของเขา หลิงเอ๋อได้ไปเยี่ยมบ้านของชีปู้ ภาพลักษณ์ของหนุ่มชนเผ่าอีผู้ซื่อสัตย์และมีน้ำใจ ดูเหมือนจะถูกถ่ายทอดผ่านกล้องออกมาได้เป็นอย่างดี ตามที่ชีปู้ได้เล่าให้ฟัง ตั้งแต่เขายังเด็ก พ่อของเขาได้เสียชีวิตลงจากการป่วย ขณะที่แม่ของเขาต้องทำงานหนักมานานจนล้มป่วย เขาจึงต้องออกจากโรงเรียนตั้งแต่อายุยังน้อย โดยทุกวันนอกจากจะต้องดูแลแม่ที่ชราแล้ว เขายังต้องเลี้ยงดูน้องสาวอีกสามคนที่ยังเด็ก ภาระทั้งหมดในครอบครัวจึงตกอยู่ที่ชีปู้วัย ยี่สิบสาม ปี เขาทำงานเกษตรอย่างหนักทุกวัน ตั้งแต่เช้าจรดค่ำ เพื่อหาเงินช่วยเหลือครอบครัว และตอนนี้ยังไม่มีแฟน บล็อกเกอร์หลิงเอ๋อพยายามปฏิเสธหลายครั้ง ในที่สุดไก่ตัวน้อยของบ้านก็รอดพ้นจากการถูกเชือดไปได้ หญิงสาวจากในเมือง ที่บังเอิญเจอหนุ่มบ้านนอกหน้าตาดีในหุบเขาต้าเหลียนซาน การพบกันครั้งนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวระหว่างพวกเขา คลิปวิดีโอสั้นๆหลายคลิป บันทึกชีวิตประจำวันของทั้งคู่ และความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ เมื่อหลิงเอ๋อไปเยี่ยมบ้านของชีปู้เป็นครั้งที่สอง ชีปู้บอกว่า มาที่นี่ทั้งที ผมต้องจับแกะในบ้านมาต้อนรับคุณสิ พูดจบเขาก็ไปจับแกะมา แต่ความจริงแล้ว แกะตัวนี้ไม่ได้ถูกเชือดเพื่อกิน สุดท้ายมันก็รอดไป หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มติดต่อกันมากขึ้น และในระหว่างที่ได้พูดคุยกัน ก็มักมีความรู้สึกที่ทำให้บรรยากาศดูหวานชื่นขึ้นเป็นครั้งคราว ทั้งคู่มักจะเรียกกันว่าพี่น้อง แต่บางครั้งการสนทนาก็ดูมีความโรแมนติกแฝงอยู่ ทำให้ชาวเน็ตต่างรู้สึกยินดีและฟินไปตามๆกัน บัญชีของหลิงเอ๋อเริ่มคึกคักขึ้น แฟนๆต่างก็ชื่นชมชีปู้ในการมองโลกในแง่ดี และความรับผิดชอบของเขา โดยรู้สึกว่าหนุ่มคนนี้ใส่ซื่อ เหมือนน้ำในลำธารที่ยังไม่ถูกปนเปื้อนในหุบเขาต้าเหลียงซาน ส่วนหลิงเอ๋อก็ดูเหมือนนางฟ้าที่มาเพื่อช่วยเหลือชีปู้ผู้ยากจน บางทีอาจจะกลายเป็นความรักที่สวยงามในอนาคตก็ได้ ในเวลาว่าง หลิงเอ๋อก็ยังสอนชีปู้ถ่ายวิดีโอ และสร้างบัญชีออนไลน์ รวมถึงใช้การค้าขายผ่านอินเทอร์เน็ต เพื่อช่วยให้หลุดพ้นจากความยากจน ซึ่งเป็นการปูทางให้กับเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ก็มีชาวเน็ตตาไวบางคน เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ เช่นตอนที่พวกเขาเจอกันครั้งแรก ผู้หญิงคนนี้ก็เข้ามาทักทันที โดยเรียกอีกฝ่ายว่าหนุ่มหล่อ สาววัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่สดใส เห็นคนแปลกหน้าครั้งแรกก็เอามือถือมาถ่ายใกล้ๆ แล้วพูดว่า สวัสดีค่ะหนุ่มหล่อ การพูดแบบนี้ฟังดูแปลกๆไปสักหน่อย ส่วนครั้งแรกที่ไปเยี่ยมบ้านก็เอามือถือถ่ายไปถ่ายมา การแสดงก็ดูชัดเจนมาก ถ้าไม่มีผลประโยชน์ ใครจะทำอะไรแบบนี้กัน ชาวเน็ตบางคนเริ่มตั้งข้อสงสัยว่า หลิงเอ๋อที่ขยันอัปเดตชีวิตประจำวันของทั้งคู่ อาจใช้ชีปู้ผู้ใส่ซื่อเป็นเครื่องมือหาเงินของเธอ เมื่อมีความคิดเห็นเชิงลบมากขึ้นในช่องคอมเมนต์ หลิงเอ๋อก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงเรื่องราวทั้งหมด เพื่อโต้ตอบข้อสงสัยเหล่านั้น หลังจากที่มีการออกมาชี้แจงครั้งนี้ เสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ค่อยๆลดลง แฟนๆหลงไหลไปกับเรื่องราวที่พวกเขาเผยแพร่ออกมาอย่างไม่อาจถอนตัวได้ หลิงเอ๋ออัปเดตเรื่องราวในหุบเขาต้าเหลียงซานอย่างต่อเนื่อง โดยมีฉากหลังเป็นภูเขาที่งดงาม เสริมด้วยเสียงเพลงที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ดูอบอุ่นและบริสุทธิ์ ทุกวิดีโอมันจะได้รับยอดไลค์นับแสน หรือบางครั้งก็นับล้านไลค์ ต่อมา ชีปู้ก็ได้เปิดบัญชีออนไลน์ของตัวเองเช่นกัน ทำให้หลิงเอ๋อและชีปู้เหมือนจะถูกผูกติดกันไว้ ทั้งคู่คอยให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างกันอย่างใกล้ชิด บางครั้งความสัมพันธ์ของพวกเขาดูเหมือนจะใกล้ชิดกันมาก ราวกับเป็นคู่รักกัน ทำให้แฟนๆจำนวนมากต่างพากันฟินกับความรักของทั้งคู่ พวกเขาถึงขนาดไปเจอครอบครัวของกันและกันแล้วด้วย โดยเวลาจะไปเยี่ยมบ้านใคร ชีปู้ก็จะไม่ไปมือเปล่า เขามักจะนำของติดไม้ติดมือไปด้วย เช่นน้ำผึ้ง เนื้อหมู เนื้อรมควัน จับไก่ไปสองสามตัว หรือบางครั้งก็จูงแกะไปด้วย สำหรับชีปู้ นี่ถือเป็นการแสดงความเคารพสูงสุดต่อคนสำคัญ ซึ่งแกะตัวนี้ก็เหมือนเป็นนักแสดงเก่า ที่ยังเอาตัวรอดมาได้ทุกครั้ง เมื่อทั้งคู่เริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้น จนแยกจากกันไม่ได้ แฟนๆก็ยิ่งแสดงความสนใจมากขึ้นตามไปด้วย และยอดผู้ติดตามของพวกเขา ก็พุ่งทะลุสองล้านคนอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือ ทั้งสองคนได้ร่วมกันวางแผน เพื่อที่จะกอบโกยกระแสที่กำลังมาแรงนี้ หลังจากที่ดูเหมือนจะเป็นความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์ เบื้องหลังความหวานนั้น ทั้งคู่ก็เริ่มเตรียมการสำหรับก้าวต่อไป สถานที่ที่พวกเขาถ่ายทำอยู่ในหุบเขาต้าเหลียงซาน ที่นี่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลสูง ทิวทัศน์งดงาม มีดอกไม้ป่าขึ้นเต็มไปหมด และสภาพอากาศที่อบอุ่น เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของพืชหลายชนิด ทำให้ที่นี่เป็นแหล่งทรัพยากรพืชป่าที่สำคัญ ด้วยเหตุนี้ จึงมีทรัพยากรน้ำผึ้งดอกไม้ที่อุดมสมบูรณ์มาก การเลี้ยงผึ้งและการเก็บน้ำผึ้งในต้าเหลียงซาน มีประวัติยาวนานนับร้อยปี และเนื่องจากชุยปู้มีฐานะยากจน การขายสินค้าผ่านไลฟ์สดเพื่อช่วยชุยปู้หาเงินเลี้ยงครอบครัว จึงเป็นสิ่งที่ดูสมเหตุสมผล พวกเขาเริ่มขายน้ำผึ้งจากหมู่บ้านกู่โม่ บ้านเกิดของชุยปู้ โดยจุดขายคือน้ำผึ้งคุณภาพสูงจากต้าเหลียงซาน และการไลฟ์สดขายของนี้ ก็ได้รับความนิยมมากมายอย่างที่พวกเขาคาดไว้ น้ำผึ้งหนึ่งกระปุก ราคา เก้าสิบแปด หยวน หรือประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ถูกขายหมดทุกครั้งที่พวกเขาโพสต์ลิงก์ขายสินค้า แต่เมื่อการขายประสบความสำเร็จ ความทะเยอทะยานของพวกเขาก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อหาเงินให้ได้มากขึ้น พวกเขาได้เริ่มขายของผ่านไลฟ์สด โดยเจาะจงใช้ชื่อว่า ช่วยเหลือเกษตรกร พวกเขาจ้างคนมาแสดงเป็นผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้าน เพื่อโปรโมทสินค้าของพวกเขาอย่างเต็มที่ พร้อมคำโฆษณาเช่น ช่วยเหลือเกษตรกรเพื่อสาธารณกุศล ผลิตภัณฑ์พิเศษจากต้าเหลียงซาน หรือของคุณภาพดีจากธรรมชาติ พวกเขายังเข้าไปถ่ายทำกันในป่าลึก เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของน้ำผึ้งท้องถิ่น ทำให้ผู้ซื้อรู้สึกว่า การซื้อสินค้านั้นไม่เพียงแต่เป็นการสนับสนุนชุยปู้เพียงคนเดียว แต่ยังเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรท้องถิ่นที่มีฐานะยากจนเช่นเดียวกับเขาอีกหลายคน วิธีการนี้ทำให้การซื้อสินค้าของแฟนๆ ถูกยกระดับเป็นการทำความดีเพื่อสังคม และมีผู้คนจำนวนมากที่กดสั่งซื้อในไลฟ์สดด้วยใจที่เมตตา โดยในเวลาเพียงไม่กี่เดือน พวกเขาขายน้ำผึ้งไปได้หลายพันกิโลกรัม การซื้อของออนไลน์บางครั้งก็เป็นแบบนี้ คุณอาจไม่ได้สินค้าคุณภาพสูงแบบที่ผู้ขายโชว์ให้เห็นในไลฟ์ หลังจากได้รับสินค้าแล้ว หลายคนรู้สึกว่าตัวเองโดนหลอก เพราะสินค้าที่ได้รับนั้นแตกต่างจากคุณภาพที่พวกเขาแสดงให้เห็นมาก อีกทั้งที่อยู่จัดส่งของน้ำผึ้งจากต้าเหลียงซาน กลับมาจากหนานจิง แต่ยังขายในราคาที่สูงมาก แบบนี้ก็เหมือนกับการดูถูกว่าผู้ติดตามเป็นคนโง่ เพื่อขยายประเภทของสินค้าทางการเกษตร พวกเขาได้นำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เช่นวอลนัทป่าเข้ามา นอกจากนี้ยังมีเห็ดหลินจือ และผลไม้ต่างๆ โดยรับประกันว่าของทั้งหมดนี้เป็นผลผลิตตามธรรมชาติจากป่าลึกที่ชาวบ้านในท้องถิ่นเก็บเกี่ยวเอง แฟนๆในไลฟ์สดต่างเชื่อมั่นอย่างสนิทใจ ว่าสินค้าเหล่านี้เป็นของแท้จากธรรมชาติ ทำให้ทุกครั้งที่โพสต์ลิงก์สินค้าจะขายหมดอย่างรวดเร็ว การถ่ายทอดสดแต่ละครั้งทำให้พวกเขายิ้มไม่หยุดเมื่อเห็นยอดขายที่พุ่งขึ้น แต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดมาก่อนก็คือ ตอนนี้ไม่ได้มีแค่แฟนๆเท่านั้นที่เฝ้าจับตามองพวกเขาอยู่ ในเดือนพฤษภาคมปี สองพัน ยี่สิบสาม หน่วยงานกำกับดูแลในพื้นที่ได้รับรายงานว่า สินค้าที่หลิงเอ๋อและชีปู้ขายนั้น อาจเข้าข่ายโฆษณาเกินจริง พวกเขาจึงเริ่มติดตามการไลฟ์สดขายสินค้าของทั้งคู่ และลงพื้นที่ตรวจสอบแหล่งที่มาของสินค้า ซึ่งก็คือหมู่บ้านกู่โม่ บ้านเกิดของชีปู้ โดยพบว่าเหล่าผึ้งน้อยในพื้นที่ทำงานหนักตลอดทั้งปี แม้กระทั่งในวันหยุดก็ไม่ได้หยุดพัก แต่สามารถผลิตน้ำผึ้งได้เพียง สองร้อย กิโลกรัมต่อปีเท่านั้น ทว่าทั้งคู่กลับขายน้ำผึ้งได้หลายพันกิโลกรัมภายในเวลาไม่กี่เดือน ซึ่งปัญหาไม่ได้เกิดจากผึ้ง แต่เกิดจากน้ำผึ้งที่ขายไม่ได้มาจากหมู่บ้านกู่โม่ และเป็นการโฆษณาเกินจริง เมื่อพบว่ามีการกระทำผิดอย่างร้ายแรง และมูลค่าความเสียหายของคดีสูง หน่วยงานกำกับดูแลจึงส่งเรื่องต่อไปยังตำรวจในพื้นที่ เพื่อตรวจสอบทางคดีอาญา จากการสืบสวนของตำรวจ พวกเขาพบว่า เดิมที่หลิงเอ๋อเป็นแม่ค้าอิสระในท้องถิ่น ส่วนชีปู้เป็นหนุ่มเผ่าอีในพื้นที่ เมื่อตรวจสอบบัญชีหลังบ้านของทั้งคู่ ตำรวจก็พบว่ารายได้จากการขายสินค้าทั้งหมด ถูกโอนไปยังบัญชีของบริษัทสื่อแห่งหนึ่งในเมืองเฉิงตู โดยบริษัทสื่อดังกล่าวหักกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกแบ่งให้หลิงเอ๋อกับชีปู้คนละครึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่จึงแบ่งกำลังออกเป็นสองทีม ทีมหนึ่งไปตรวจสอบโรงงานที่หนานจิง ส่วนอีกทีมไปบริษัทสื่อในเฉิงตู ตำรวจพบว่าบริษัทสื่อแห่งนี้ซึ่งก็คือบริษัท เอ็ม ซี เอ็น มีเจ้าของแซ่จาง ทำธุรกิจเกี่ยวกับการสร้างและดูแลอินฟลูเอนเซอร์ โดยนอกจากหลิงเอ๋อกับชีปู้ บริษัทยังมีอินฟลูเอนเซอร์อีกหลายคนที่ดูแลอยู่ แม้ตัวละครที่ปรากฏในวิดีโอจะแตกต่างกัน แต่เนื้อหาในวิดีโอกลับมีความคล้ายคลึงกันมาก โดยมีการถ่ายทำในสไตล์เดียวกัน กล้องมักจะถ่ายใกล้ๆใบหน้าของตัวละครหลัก โดยให้ความรู้สึกใกล้ชิดกับผู้ชม ประโยคที่ใช้ก็ดูเรียบง่ายและเข้าถึงได้ ทำให้ผู้ชมรู้สึกอินกับเรื่องราวมากขึ้น แล้วเป้าหมายสุดท้ายของวิดีโอทั้งหมด ก็คือการขายสินค้าในไลฟ์สด อีกทีมหนึ่งของตำรวจที่ไปตรวจสอบโรงงานในหนานจิง ก็พบหลักฐานเพิ่มเติมเช่นกัน โรงงานแห่งนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำผึ้งมานานกว่า สามสิบ ปี ในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง จาง เจ้าของบริษัท เอ็ม ซี เอ็น ได้ติดต่อขอความร่วมมือจากโรงงาน และนำตัวอย่างน้ำผึ้งจากต้าเหลียงซานมาให้ โดยหวังว่าโรงงานจะสามารถหาวัตถุดิบมาเลียนแบบรสชาติและเนื้อสัมผัสของน้ำผึ้งนี้ได้ เนื่องจากน้ำผึ้งจากหมู่บ้านกู่โม่มีคุณภาพดี ผลผลิตน้อยและราคาสูง จางจึงซื้อน้ำผึ้ง สองร้อย กิโลกรัมจากหมู่บ้านกู่โม่ และให้กัว ผู้รับผิดชอบโรงงาน หาน้ำผึ้งราคาถูกมาผสมเพิ่มปริมาณ เพื่อหวังผลกำไรที่มากขึ้น ด้วยวิธีนี้ โรงงานของกัวได้นำน้ำผึ้งราคาถูก และผสมสีผสมอาหารเข้าไป โดยหลังจากปรับแต่งจนได้น้ำผึ้งคุณภาพสูงจากต้าเหลียงซานแบบปลอมๆแล้ว ต้นทุนเดิมของน้ำผึ้งอยู่ที่ สิบแปด หยวนต่อครึ่งกิโลกรัม หรือประมาณ แปดสิบเจ็ด บาท แต่เมื่อแปะตราของต้าเหลียงซานเข้าไป ราคาก็พุ่งขึ้นเป็น เก้าสิบแปด หยวนต่อครึ่งกิโลกรัม หรือประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บาท จากนั้นก็ใช้ชื่อโครงการช่วยเหลือเกษตรกร และขายผ่านไลฟ์สด สินค้าปลอมเหล่านี้ก็ถูกกระจายไปทั่วประเทศจีนได้อย่างง่ายดาย ตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง ถึงเดือนพฤษภาคมปี สองพัน ยี่สิบสาม หลิงเอ๋อกับชีปู้ ขายสินค้าผ่านไลฟ์สดไปมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ชิ้น ทำให้คดีมีมูลค่ารวมกว่า สิบ ล้านหยวน หรือประมาณ ห้าสิบ ล้านบาท ในวันที่ เก้า มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสาม ตำรวจจับกุมจาง ผู้บริหารบริษัท เอ็ม ซี เอ็น ได้ที่เซี่ยงไฮ้ พร้อมกับจับกุมสมาชิกของบริษัทในเมืองหนานจิงและเฉิงตู เมื่อถูกสอบสวน หลิงเอ๋อยืนกรานว่าเธอขายน้ำผึ้งจากต้าเหลียงซานจริงๆ แค่ต้องส่งไปที่หนานจิง เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของซัพพลายเชนเท่านั้น ส่วนคำพูดต่างๆที่เธอใช้ในไลฟ์สด เธอบอกว่าเป็นการอ้างอิงจากคนอื่นในวงการ สถานที่ที่ใช้ในการไลฟ์สด คือบ้านพักแห่งหนึ่ง ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ทั้งหมดเป็นของมืออาชีพ นอกจากน้ำผึ้งซึ่งเป็นนักแสดงเก่าที่ใช้โชว์ให้แฟนๆดูแล้ว ตำรวจยังพบสคริปต์ที่ใช้สำหรับการถ่ายทำวิดีโอสั้น มีการกำหนดเวลา ฉาก บทสนทนา หรือแม้กระทั่งการเคลื่อนไหว และสีหน้าของแต่ละคนตอนพูดบทด้วย โดยทุกอย่างถูกวางแผนไว้ล่วงหน้าอย่างชัดเจน ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นผลงานของทีมงานมืออาชีพ อินฟลูเอนเซอร์ที่ผู้คนเห็นเป็นเพียงนักแสดงเท่านั้น ส่วนผู้อยู่เบื้องหลัง หรือผู้กำกับหลักก็คือจาง เจ้าของบริษัท เขาคือคนที่ออกแบบ และแนะนำการถ่ายทำวิดีโอสั้นทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นมุมของกล้อง การเปลี่ยนฉาก และการเลือกเพลงประกอบ ทุกอย่างถูกวางแผนอย่างพิถีพิถันก่อนเผยแพร่ นอกจากนี้ยังจ้างคนมารับบทเป็นชาวบ้านและผู้นำท้องถิ่นในวิดีโอด้วย จางเคยเป็นผู้สร้างวิดีโอมาก่อน และใช้หุบเขาต้าเหลียงซานเป็นสถานที่ถ่ายทำหลักมาตลอด ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง เขาได้พบกับเจ้า ซึ่งเป็นแม่ค้าอิสระในท้องถิ่นโดยบังเอิญ และไม่คาดคิดว่าเจ้าจะมีความสนใจในงานสื่อออนไลน์มากขนาดนี้ ด้วยความตั้งใจที่จะสร้างอินฟลูเอนเซอร์ จางจึงช่วยเจ้าเปิดบัญชีออนไลน์ ภายใต้ชื่อเล่น หลิงเอ๋อ โดยในตอนแรก วิดีโอของพวกเขาไม่ได้รับความนิยมมากนัก จนกระทั่งช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อพวกเขาถ่ายทำวิดีโอในหุบเขาต้าเหลียงซาน และบังเอิญได้พบกับชีปู้ ชายหนุ่มจากชนเผ่าอี เมื่อชีปู้เข้าร่วมทีม จางก็เริ่มเขียนบท โดยสร้างคาแรคเตอร์คู่รักแนวสร้างแรงบันดาลใจ ทั้งที่ความจริงแล้ว หลิงเอ๋อเป็นคุณแม่ที่แต่งงานแล้วและมีลูกสองคน แต่พวกเขาก็แสดงเรื่องราวความรักในหุบเขาต้าเหลียงซานตามบทที่จางออกแบบไว้ โดยใช้บ้านไร่ที่ถูกทิ้งร้างให้เป็นบ้านของชีปู้ คนที่แสดงเป็นครอบครัว และคนในหมู่บ้านนั้น ล้วนเป็นนักแสดงชั่วคราวที่ถูกจ้างมาเพื่อร่วมการถ่ายทำเท่านั้น ในช่วงแรก ชีปู้มักจะสับสนกับบทบาทของตัวเอง จนพูดผิดในไลฟ์สด เช่นบอกว่าพ่อเสียชีวิตมา สิบห้า ปีแล้ว แต่น้องสาวอายุ สิบสอง ปี หรือมีจุดผิดพลาดอื่นๆ ที่ทำให้เกิดความสงสัย แต่จางก็ไม่ใส่ใจ เขาจะจ้างทีมคอมเมนต์และบอทให้กดไลค์ และเพิ่มการติดตาม เพื่อทำให้ดูเหมือนมีแฟนคลับเยอะ โดยในไลฟ์สดก็ใช้วิธีเดียวกัน คือให้บอทเพิ่มยอดผู้ชมและคอมเมนต์ ส่วนสินค้าที่ขายก็ใช้รีวิวปลอมจำนวนมากเพื่อหลอกลวงผู้ซื้อ ด้วยวิธีนี้ พวกเขาสามารถสร้างบทบาทสมมุติ และบอทเพื่อสร้างความสับสนจนแยกไม่ออกว่าอะไรจริงอะไรปลอม จากนั้นก็ขายสินค้าคุณภาพต่ำเพื่อกำไรสูง ซึ่งก็คือเปลี่ยนยอดการเข้าชมเป็นรายได้ ภายใต้แรงจูงใจจากผลประโยชน์ หลิงเอ๋อกับชีปู้ได้กลายเป็นเครื่องมือในเกมของจาง พวกเขาถูกดึงลงไปในหุบเหวแห่งการแสวงหากำไรโดยมิชอบ ใช้ชื่อเสียงของต้าเหลียงซาน และความไว้วางใจที่ชาวบ้านในต้าเหลียงซานได้สะสมไว้ หลอกลวงผู้ชมและเก็บเกี่ยวรายได้มหาศาล สุดท้ายกลับทำให้ชาวบ้านที่บริสุทธิ์ต้องได้รับผลกระทบในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ทำ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ตรวจสอบคดีนี้ พวกเขายังพบว่ามีคนอื่นในต้าเหลียงซานที่ใช้ตัวตนปลอม เพื่อเรียกร้องความสงสาร และหากำไรอย่างไม่ถูกต้องอยู่อีก ยกตัวอย่างเช่น อินฟลูเอนเซอร์ที่ใช้ชื่อว่า เหลียงซานเมิ่งหยาง บัญชีของเธอมีการโพสต์คลิปมากกว่า ห้าร้อย คลิป และมียอดผู้ติดตามถึง สามจุดแปดหก ล้านคน โดยในวิดีโอ เมิ่งหยางดูผอม ผิวคล้ำและมอมแมม สวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง และอาศัยอยู่ในบ้านที่แสนทรุดโทรม ตามบทบาทของเธอ คือออกจากโรงเรียนตั้งแต่ยังเด็กเพราะความยากจน และต้องหาเลี้ยงน้องชายและน้องสาวโดยการไปขุดพืชป่าบนภูเขา การแสดงที่เข้าถึงอารมณ์ของเธอ ดึงดูดความสนใจจากผู้คนที่ใจดี แต่เมื่อจำนวนผู้ติดตามของเธอเกิน หนึ่งแสน คน เธอก็เริ่มไลฟ์สดขายสินค้า โดยสินค้าที่เธอนำมาขาย ยังคงเป็นผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์จากต้าเหลียงซาน ที่อ้างว่าเป็นของแท้ และการขายของผ่านไลฟ์สดนี้ ทำให้เธอได้รับรายได้มหาศาล มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตบางคนสังเกตว่า เมิ่งหยางยังคงปรากฏตัวในภาพลักษณ์ที่ยากจนเหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพความเป็นอยู่ หรือรูปลักษณ์ของเธอเลยแม้แต่น้อย ทั้งที่เธอมีรายได้จากการขายสินค้า ผู้คนจึงเกิดความสงสัย ว่าเหตุใดการช่วยเหลือจึงยิ่งทำให้เธอดูยากจนกว่าเดิม ภาพลักษณ์ที่ดูเหมือนถูกสร้างขึ้นมาอย่างจงใจเพื่อให้เหมือนคนยากจนนั้น ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามถึงความจริงใจของเธอ ตำรวจพบว่า ครอบครัวของเมิ่งหยางเคยลำบากจริง แต่เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว เธอได้หลุดพ้นจากความยากจนภายใต้การสนับสนุนของรัฐบาล และย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านใหม่ พร้อมกับได้รับสิทธิพิเศษหลายอย่าง ส่วนบ้านที่เธอใช้ในวิดีโอนั้น เป็นบ้านไร่ที่ถูกทิ้งร้างในหมู่บ้านมานานแล้ว เสื้อผ้าขาดๆที่เธอสวมใส่ในไลฟ์สด ก็เป็นเพียงการแสร้งทำตัวให้ดูยากจน โดยหลังจากสำนักงานกำกับดูแลตลาดท้องถิ่นพบเห็นปรากฏการณ์นี้ พวกเขาได้พูดคุยกับเธอหลายครั้ง หวังให้เธอหยุดใช้ความยากจนเพื่อเรียกความสนใจ และแนะนำให้เธอใช้ภาพลักษณ์ปกติในการไลฟ์สด แต่เมิ่งหยางไม่ยอมรับคำแนะนำเหล่านั้น สินค้าทางการเกษตรที่เมิ่งหยางขายนั้น ล้วนถูกซื้อมาด้วยราคาต่ำ จากตลาดขายส่งในเฉิงตู แต่เธอกลับนำสินค้าทางการเกษตรเหล่านี้มาแปลงโฉม เป็นผลิตภัณฑ์พิเศษจากต้าเหลียงซาน พร้อมแปะตราเลือกโดยเมิ่งหยาง และขายในไลฟ์สดด้วยราคาที่เพิ่มขึ้นถึง สิบ เท่า เธอใช้วิธีการสร้างเรื่องราวความยากลำบากเพื่อดึงดูดความสนใจจากชาวเน็ต และมีผู้คนจำนวนมากตัดสินใจซื้อสินค้าจากความรู้สึกเห็นใจเธอ วันที่ สิบสอง มิถุนายน ปี สองพัน ยี่สิบสาม หลังจากที่ตำรวจได้รวบรวมหลักฐานที่แน่นหนาแล้ว พวกเขาได้เข้าจับกุมเมิ่งหยางทันที โดยสถานการณ์ของเธอเหมือนกับหลิงเอ๋อ ทั้งคู่เป็นอินฟลูเอนเซอร์อาชีพที่สร้างภาพลักษณ์ภายใต้การจัดการของบริษัท เอ็ม ซี เอ็น โดยใช้การสร้างกระแสและการใช้บอทเพื่อเพิ่มยอดขาย สินค้าทุกชนิดที่ขาย แบ่งกำไรระหว่างอินฟลูเอนเซอร์และบริษัท เอ็ม ซี เอ็น คนละครึ่ง ตำรวจยังพบว่ามีภาพลักษณ์ปลอมแบบหลิงเอ๋อ ชีปู้ และเมิ่งหยางอีกมากมาย ต้าเหลียงซานในขณะนั้น กลายเป็นแหล่งทำเงินสำหรับบริษัทซัพพลายเชน และครีเอเตอร์วิดีโอสั้นที่แย่งกันสร้างกระแส โดยหลังจากที่ตำรวจรวบรวมหลักฐานได้เพียงพอแล้ว ก็ได้เริ่มปฏิบัติการพิเศษ โดยจับกุมผู้ต้องสงสัย ห้าสิบสี่ ราย มีอินฟลูเอนเซอร์ที่เกี่ยวข้อง สิบเอ็ด ราย มีการสั่งกำจัดบริษัท เอ็ม ซี เอ็น ห้า แห่ง และปิดบริษัทที่เกี่ยวข้อง สิบสี่ แห่ง การกระทำนี้ช่วยหยุดยั้งการจัดฉากความยากจน การหลอกลวงช่วยเหลือเกษตรกร และการทำการกุศลปลอมๆ โดยตอนนั้น แฟนๆพบว่าหลิงเอ๋อกับชีปู้หยุดอัปเดตทุกอย่างอย่างกระทันหัน และแทนที่จะได้รับการประกาศชี้แจงอย่างเป็นทางการจากอินฟลูเอนเซอร์ที่พวกเขารัก สิ่งที่พวกเขาได้รับคือการประกาศจากทางการ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ศาลประชาชนแห่งเขตเจาเจ๋อได้ตัดสินคดีขายสินค้าทางการเกษตรปลอมในชั้นศาลอาญาระดับต้น โดยมีผู้ต้องหา เก้า รายถูกตัดสินลงโทษในข้อหาต่างๆ จางเจ้าของ เอ็ม ซี เอ็น ถูกตัดสินในข้อหาปลอมแปลงเครื่องหมายการค้าและโฆษณาเท็จ ถูกตัดสินจำคุก สาม ปี สอง เดือน และปรับเป็นเงินจำนวน สองแสนห้าหมื่น หยวน หรือประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท กัวผู้จัดการโรงงานผลิตน้ำผึ้ง ถูกตัดสินในข้อหาปลอมแปลงเครื่องหมายการค้า ถูกตัดสินจำคุก สาม ปี และปรับ สองแสน หยวน หรือประมาณ เก้าแสนหกหมื่น บาท ส่วนอินฟลูเอนเซอร์เจ้าหลิงเอ๋อ และชีปู้ ถูกตัดสินในข้อหาโฆษณาเท็จ โดยได้รับโทษจำคุก แปดถึงสิบ เดือน และปรับเงินตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน หยวน หรือประมาณ หนึ่งแสน ถึง สี่แสนแปดหมื่น บาท อินฟลูเอนเซอร์เหลียงซันเมิ่งหยาง ถูกตัดสินจำคุก สิบเอ็ด เดือน และปรับ แปดหมื่น หยวน หรือประมาณ สามแสนแปดหมื่น บาท การช่วยเหลือเกษตรกรผ่านอีคอมเมิร์ซนั้น แต่เดิมเป็นช่องทางในการขจัดความยากจน และสร้างความมั่งคั่งให้กับเกษตรกรในยุคดิจิทัล แต่ด้วยความโลภของมนุษย์ มันกลับกลายเป็นทางลัดให้เหล่าเน็ตไอดอลชื่อดังสร้างรายได้ อีกทั้งยังเป็นเส้นทางทำเงินที่ผิดกฎหมาย โดยใช้ความทุกข์ยากของผู้คนในการสร้างภาพลักษณ์เพื่อหารายได้ ขณะที่พวกเขาได้ผลประโยชน์จากการอ้างว่าจะช่วยเหลือเกษตรกร แต่พวกเขากลับทำลายภาพลักษณ์เกษตรกร สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ต้องชดใช้กับความโลภของตนเอง ในฐานะผู้บริโภค เราควรมีสติและรู้จักพิจารณาให้ถี่ถ้วน เพราะในปัจจุบันการแข่งขันในทุกภาคส่วนมีความเข้มข้นสูง ส่งผลให้การหาเงินยากขึ้นเรื่อยๆ และหลายครั้งเราก็ถูกครอบงำด้วยความรู้สึกดีๆโดยไม่รู้ตัว จนหลงตกเป็นเหยื่อในกับดักเหล่านั้น การใช้จ่ายเพื่อสนองความสุขของตัวเองไม่ใช่เรื่องผิด แต่ควรเติมเต็มความต้องการที่แท้จริง และการบริโภคอย่างมีเหตุผล ยังช่วยรักษาสภาพแวดล้อมการช้อปปิ้งออนไลน์ให้มีความเป็นธรรมได้อีกด้วย และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์และร่วมพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์นะคะ ที่นี่คือบันทึกพิศวง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ